สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำความสะอาดแผลเจาะคอนะคะ ประกอบไปด้วยทั้งหมด สอง ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือการเตรียมอุปกรณ์นะคะ และขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนการปฏิบัติค่ะ ในการเตรียมอุปกรณ์การทำความสะอาดแผลเจาะคอนะคะ ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ น้ำเกลือทำความสะอาดแผลค่ะ เซตทำแผลค่ะ ไมโครปอและกรรไกรค่ะ ในการทำความสะอาดแผลเจาะคอนะคะ ก่อนที่จะทำความสะอาดแผลทุกครั้งนะคะ จะต้องมีการดูดเสมหะให้คนไข้ก่อนเสมอนะคะ หลังจากดูดเสมหะไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะแกะผ้าพันแผลอันเดิมออกค่ะ ก่อนทำความแผลก่อนทำความสะอาดแผลเจาะคอนะคะ จะต้องมีการล้างมือทุกครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปเปิดเซตทำแผลนะคะ เทน้ำยาทำแผลลงในเซตทำแผลค่ะ ในการทำความสะอาดแผลเจาะคอนะคะ จะใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำเกลือบิดให้หมาดนะคะ แล้วเริ่มทำความสะอาดแผลดังนี้ค่ะ สำลีก้อนแรกนะคะ จะเช็ดบริเวณรอบนอกแผลเจาะคอค่ะ ก้อนต่อไปก็จะเช็ดรอบนอกเหมือนกันนะคะ หลังจากเช็ดรอบนอกสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการเช็ดบริเวณใต้แป้นเจาะคอนะคะ โดยลักษณะการเช็ดคือจะเช็ดวนไป ด้านเดียวนะคะ ไม่มีการเช็ดย้อนกลับค่ะ การเช็ดทำความสะอาดบริเวณใต้แป้นเจาะคอนะคะ สามารถใช้สำลีได้มากกว่า สามถึงสี่ ก้อนนะคะ ขึ้นกับปริมาณคราบเสมหะบริเวณรอบแป้นเจาะคอค่ะ และหากประเมินว่ารอบท่อเจาะคอนะคะ สะอาดแล้วนะคะ ก้อนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการเช็ดบริเวณด้านบนของแป้นค่ะ เมื่อทำความสะอาดบริเวณแผลรอบท่อเจาะคอสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการปิดแผลค่ะ โดยใช้ฟอร์เซปนะคะ หยิบก๊อซนะคะ พับครึ่งค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้นำก๊อซที่เราพับนะคะ สอดไว้บริเวณใต้แป้นเจาะคอด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ต่อไปนะคะ จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดไมโครปอออกเป็นสองชิ้นนะคะ เพื่อแปะติดบริเวณก๊อซนะคะ ป้องกันการเลื่อนหลุดค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ ถือเป็นอันเสร็จขั้นตอนของการทำความสะอาดแผลเจาะคอค่ะ และต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะนะคะ ลงในถังขยะค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือให้ผู้ที่ทำความสะอาดแผลเจาะคอนะคะ ล้างมือให้สะอาดค่ะ